สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พี่ก็จะมาร้องเพลงที่น้องๆขอมานะคะ เป็นเพลงที่พี่เคยชอบมากเลย เพลงแค่หนึ่งนาที ถ้าอยากเอาอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาใต้เลยเพราะว่า ถ้าไม่คอมเมนต์นี่นะคะ เราจะไม่ได้เพลงเลยเลย อยากได้เพลงยากๆก็พี่จะร้องให้นะคะ ถ้าเราพิมพ์เอานะคะพ่อพี่ก็จะอ่านให้เนาะโอเค พี่มาลองกันหนึ่งนาทียังก็วินาทีเธอลืมกันง่ายจริงๆ มาเป็นปีเรื่องแบบนี้ เธอดันใจแค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาที จนวันนี้แล้วฉันยังลืมกันง่ายจริงๆคบมาเป็นปี เรื่องแบบนี้ เธอดันใจแค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาที จนวันนี้แล้วฉันยังลืมกันง่ายจริงๆคบมาเป็นปีจบแล้วนะคะ บ๊ายบาย คอมเมนต์ว่าอะไรค่ะ จะร้องไห้ค่ะ บ๊ายบาย